นี่ครับร้านเฮียอ้ำครับร้านเฮียอ้ำ ลูกค้าเต็มเลย <laughs> ลูกค้าเพียบ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับ
เป็นที่ถูกอกถูกใจแก่ผู้แสวงหาความเป็นสิริมงคล
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
เอาเอาไปเสริมไอตอนนี้
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
อ่า ถ่ายถ่าย
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะดูเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ บางคนนั้นไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับวันนี้เรา
ปีที่แล้วผมก็ มาเช่าเฮ่งเจีย นะครับแล้วก็อะไรอีกก็ไม่แน่ใจลืมไปแล้ว
เฉาก๊วยนั้นเขาทำมาจาก
ปีนี้พระเจ้าตากสินมหาราชทรงม้า
นะครับที่นำเข้าจาก
อันนี้ก็เป็นพระเจ้าตากสินนะครับอ่า
ประเทศ เรานำเข้าจากประเทศจีนบางคนไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยแวะมาก่อนครับ
เป็นแบบนั่งบัลลังก์หรือนั่งอะไรบางอย่างเขาเรียกว่านั่งอะไรพระแท่นไม่แน่ใจนะครับผมไม่ทราบว่าจะเรียกว่าอะไร
แวะมาดูต้น แท้กันดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมดูก่อน เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวานอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมดูก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็ กินกันได้นะครับบางคนบอกว่าอากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับคือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนในได้นะครับคือคนจีนเขาบอกว่าเฉาก๊วยเนี่ย เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะไปขับของเสียภายในร่างกายออกนะครับจะไปขับของเสียภายในร่างกายออกเพราะฉะนั้นท่านที่ผ่านไปผ่านมาลองมาชิมกันดูนะครับว่าเฉาก๊วยแท้นั้นอร่อยจริงหรือเปล่า
เป็นไงครับ
ท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็ตาม
ขายดีไหมอันนี้มาช่วยนะผู้ช่วยเนาะ
เมื่อท่านไปกินเฉาก๊วย
ผู้ช่วย
เพิ่งมาไม่กี่วันใช่ไหม
ที่ไหนก็ตาม
ใช
แรกนะครับต้องกิน่ที่เนื้อ
เพราะว่ามาวันแรกไม่เจอผมปีนี้มาเช่าพระเจ้าตากสินส่งมา
ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับให้สังเกตดูนะครับ
อ๋อ
อ๋อครับ
ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะ
เป็นไงครับอัดซิมดีไหมขายดีไหมปีนี้
เนื้อจะเหนียว นะครับเหนียวนุ่มอร่อย
จะถ่ายทำไม
ไม่
จะไม่เละหรือแข็งกระด้าง
ดีไม่ดีก็
เหมือนกับเฉาก๊วยทั่วไป
เพิ่งรับมาสดสดร้อนร้อนๆไม่ต้องถามใช่ไหม
เราต้องลองกินที่เนื้อเฉาก๊วยก่อน
รับเงิน
เพราะฉะนั้นท่าน
<laughs> เมื่อกี้ไง
อ๋อเขาเซลแม่
ยังไม่เคยกินเฉาก๊วยแท้ๆลองมาชิมลองมากินดูว่าเฉาก๊วยแท้เฉาก๊วยชากังราวนั้นอร่อยจริงหรือเปล่านะครับ
สัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมมาสัมภาษณ์พี่อ้ำไปแล้ว
ถ้าท่านจะกินเฉาก๊วยครั้งต่อไปก็อย่าลืมนะครับเฉาก๊วยแท้
อ่าคุณพี่คิดว่า ทำไมคนถึงชอบมาซื้อเป็นสิ่งสิริมงคลเข้าบ้านเพราะอะไรครับ
เฉาก๊วยชากังราว นะครับชื่อเฉาก๊วยชากังราวนะครับ
ที่เป็นสิริมงคลชอบซื้อ
ตราเพชร
อ่าต่างๆทั้งหลายทั้งปวง
สิริมงคล
ให้ดูตราเพชรที่ถุง
เพียบเลย
หนึ่งอยู่ที่ความศรัทธา
นะครับ รับรองว่าไม่ผิด
อ่าครับ
ขั้นแรกต้องอยู่ในความศรัทธา
หวังครับ
อ่าครับครับ
ฮะ ขั้นแรกอยู่ที่ความศรัทธาก่อนนะความเชื่อถือ
อ่า อืม
สองว่าเออตรงนี้นี่ของมงคลนี้มาจากสถานที่ที่เขาเอ่อได้ทำพิธี
ครับ อืม
เอ่ออย่างถูกต้องแล้วก็
ครับผม
เป็นวัดที่เอ่อประชาชนให้ความนับ ถือ
อื
นะแล้วก็
ม
สำหรับท่าน
เอ่อ
คือมีทำพิธีมา
ที่เดินผ่านไปผ่านมานะ
ทำ
ด้วย
ครับ
พิธีมาด้วย
มีปลุกเสกมา
และที่ยังไม่เคย
ปลุก
ด้วย
เห็นต้นเฉาก๊วย
เสกมาด้วย
ทั้งพระไทยพระจีน
วันนี้เมื่อท่านมาถึงณที่
ค่ะใช่แล้วก็
ร้านนี้ร้านนี้
นี้แล้วนะครับ
แล้วก็ของนี่
ร้านเฮียอ้ำ
แวะมาชิมเฉาก๊วยกันก่อน
ก็คือของที่ว่าปานีตจริงๆเพราะเขา
เฉาก๊วยชากังราวนะครับ
สั่งมาจากทางเมืองจีนจริงๆแล้วก็
เป็นเฉาก๊วยแท้
อ๋อครับ
แล้ว
นะครับ
ครับครับ
ก็
และสำหรับท่าน
นำเข้าจากเมืองจีน
นำเข้า
ที่ไม่
หลาย
มาจากเมือง
เคยเห็นต้น
อย่าง
จีนคือทางวัดเอามาเลยแล้วของ
เฉาก๊วยนะครับ
อ่า
เขาจะไม่มีที่ติ
นี้นะครับ
ถ้าเป็นของไทยก็ผลิตในเมืองไทยก็มี
เป็นโอกาสดีนะครับเรามีต้นเฉาก๊วยให้ท่านได้ดูได้
ในเมืองไทยก็มี
เป็นพวกกุมงกุมารเลยนะ
ชมกัน นะครับ
อ่าฮะอัน
ว่าเอ๊ะ
อ่า
นั้น
เฉาก๊วยเนี่ย
แล้วแล้วถามคุณพี่หนึ่ง
ก็ใช่
หน้าตาเป็นยังไง
มาช่วยขายหลายปีแล้ว
นะครับ
ลูกค้าที่มาปีที่แล้วปีก่อนๆมีย้อนกลับมาเยอะไหมที่เห็น
มาแวะดูต้นเฉาก๊วยกัน นะครับ แล้วก็มาทานเฉาก๊วยอร่อยๆกัน
อ๋อมาทุกปีเลย
สำหรับท่านที่มากันหลายๆคนนะครับ
อย่างผมเนี่ยคนหนึ่งแล้วปีที่แล้วมาเอาอะไร
อ่ะปีที่แล้วเขามา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อน
นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม
เฮ่งเจีย
อ่า
ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง
ก็ชอบส่วนตัว
อ่าอ่า
แล้วก็อะไรบางอย่าง
ว่าเฉาก๊วยแท้นั้น
ใช่ใช่ใช่
อ่า ก็มาอุดหนุนร้านเฮีย
อร่อยจริงหรือ
ใช่
อ้ำเนี่ยแหละครับ
เปล่า
แล้วลูกค้าที่ที่ที่มา
นะครับเฉาก๊วยชากังราวนะครับ เป็นเฉาก๊วยแท้
เอ่อนั่นของไปเนี่ย
บางคนอาจ
อ่า
ก็เขาก็เกิดสิริ
จะบอกว่าเอ๊ะเฉาก๊วยแท้เป็นยังไง
อ๋อ
มงคลกับเขาแล้วก็เขาก็ย้อนกลับมาอีก
เฉาก๊วยมีเฉาก๊วยแท้ด้วยเหรอมีเฉาก๊วย
เอามีมาเล่าให้เราฟังบ้างไหมมีมาเล่าให้เราฟังบ้างเช่นเช่น
ทุกปีทุกปีหามีมาเล่า
คือถ้าเป็น
เช่นเอา
เมื่อ
เฉาก๊วยแท้นะครับ
เรื่องเด็ดเด็ด
เมื่อวานนี้
เนื้อ
อ่าอ่า
ก็เขาบอกว่ามาเอ่อเช่าไปแล้วกลับไปโชคดีโชคดี
จะเหนียวนุ่ม จะไม่เละหรือแข็งกระด้างนะครับ เมื่อท่านไปกินเฉาก๊วย
อืม
มากๆเลยขนลุกบอกพูดแล้ว
ที่ไหนก็แล้วแต่
อืมครับ
ขนลุกอ่ะ
อยากให้ท่าน
ครับเป็นสิ่งที่ดี
เขาก็มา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 บูชาไปอีกเอาไป
ลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน ทำไมถึงต้องลอง
อ่า
อีกอะไรอย่างเงี้ย
กินเนื้อเฉาก๊วยก่อน
ครับ ก็เป็นขวัญกำลังใจอย่างหนึ่ง
เพราะถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ
ใช่ใช่
สิริมงคล
เนื้อจะเหนียวนุ่มอร่อย
สิริมงคล
อยู่คู่ชีวิตมนุษย์
จะแตกต่างกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดหรือที่
ใช่ใช่แล้วก็อย่าง
แล้วแต่ใครจะริดชอบ
ท่านเคยกิน
แล้ว
อะไรนะ
ที่อื่นมานะครับ
ใช่แล้วแต่ละองค์ก็เออหมายเป็นองค์ที่ว่า
เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อ
เอ่อทุกคนให้ความบูชา
อ่
ร่างกาย
อย่างพระแม่กวนอิมอย่าง
า
เช่นแก้ร้อน
นี้เจ้าพ่อ
อ่า
ใน
กวนอูอย่างนี้
แก้ไข้
โอ้
เออเออ
หวัด
ถ้าเกิดเป็นคนไทยก็พ่อแก่หัว
ลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้อ
เออโห
ฤาษี
อักเสบข้ออักเสบ
ฤาษี
หัวโขนอย่าง
ตับอักเสบ
อ่า
คนดนตรีไทย
แล้วก็เบา
ใช่
เนี่ยก็ต้องพ่อแก่ใช่ไหม
หวานนะครับอันนี้คือประโยชน์
ใช่ใช่
อ่า
ของ
และอย่างทางด้าน
ก็ก็มีนะครับ
เฉาก๊วย
มีหลายอย่าง
ทางด้านเอ่อแขกก็
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา
องค์พระศิวะองค์พ่อ
อ่า
ก็ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง
นารายณ์แม่พระอุมาอะไรเงี้ยหมดเลย
พูดง่ายๆเข้ามานี่ทั้งมีทั้งไทยจีนฮินดูพราหมณ์
ถ้าอร่อยถูกใจนะครับ นะครับซื้อกลับไปบ้านเอาไปแช่ไว้ในตู้
มีเพียบ
ใช่
เย็นนะครับ
<laughs> ครบวงจร
ก็คือท่านต้องไปแช่ไว้
สั่งได้อีกต่างหากใช่ไหม
อ่า
ใต้ช่องฟรีซนะครับหรือ
ใช่ใช่
สั่งได้ด้วยใช่ไหมเกิดไม่มีในร้านอยากได้เนี่ย
ใต้ช่อง อยู่ได้นาน
หาได้นำมาเลยใช่ไหมครับ ไม่ธรรมดา
รสชาติ นะครับเพราะฉะนั้นท่าน
แล้วปีหนึ่งก็มา Nakhon Pathom ไม่กี่ครั้งเลยนะ
ยังไม่รู้จะซื้ออะไรไปฝากคุณพ่อคุณแม่
อ่า
ผมก็มา
ไปฝากเพื่อนฝูง
เดินผ่านเดินเที่ยวก็โอ้ลูกค้าเยอะขอบคุณ
นะครับหรือไปฝากคนที่เรารักนะครับ
ได้ได้ค่ะ
มากครับขอบคุณ
ก็ลองแวะ
ขอบคุณค่ะ
มากครับ
มาซื้อเฉาก๊วยชากังราวของเราไปเป็นของ
สัมภาษณ์ดารา